ลายมือหรือสัญลักษณ์บนฝ่ามือสามารถบ่งบอกความเป็นไปของแต่ละคนตามบุญและวาสนาที่แสดงออกมาบนฝ่ามือนั้นจะไม่เหมือนกัน โชคชะตาชีวิตที่แตกต่างกันเป็นไปตามสัญลักษณ์ที่ดีหรือร้าย ซึ่งในวันนี้เราก็มีวิธีการสังเกต ห้า สัญลักษณ์บนฝ่ามือ ใครมีหนึ่งในห้าข้อนี้ แปลว่าคุณคือคนพิเศษฟ้าได้ประทานพรสวรรค์ที่ถูกซ่อนไว้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สัญลักษณ์แปลกๆที่อยู่ในฝ่ามือ ไม่ว่าจะมือซ้ายหรือมือขวา ลองสังเกตเห็นกันบ้างไหมคะ ว่าใครมีสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้บ้าง ห้า สัญลักษณ์ที่เปรียบเสมือนเป็นพรสวรรค์ที่จะส่งอิทธิพลต่อเจ้าของมือถ้าหากว่ามีสัญลักษณ์หนึ่งในห้าดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง สัญลักษณ์ผู้เยียวยาบนเนินพุธ ถ้ามีสัญลักษณ์เป็นเส้นตรง ลักษณะสี่เส้นหรือมากกว่าสี่เส้น นี่คือสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ภายในมือของคุณค่ะ บ่งบอกว่าคุณคือผู้เยียวยา นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีสัญลักษณ์นี้จะเป็นคนที่สามารถที่จะเข้าใจความรู้สึก ความเจ็บปวด แผลภายในใจของคนอื่น เป็นสัญลักษณ์ที่จะทำให้คุณมีความสามารถพิเศษในการที่จะพูดหรือทำให้คนอื่นนั้นรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกหายจากความเจ็บปวด และมีกำลังใจมากขึ้น เป็นสัญลักษณ์ที่มักจะอยู่ในมือของแพทย์ จิตแพทย์ และคนที่เป็นไลฟ์โค้ชหรือคนที่สามารถที่จะพูดสร้างแรงบันดาลใจหรือจูงใจให้คนอื่นนั้นหายจากความทุกข์ภายในใจได้ รักษาแผลภายในใจได้ ทำให้คนอื่นที่ได้ฟังคำพูดของคุณนั้น หรือคุณเข้าไปช่วยเหลือนั้น จะรู้สึกดีขึ้นค่ะ มีกำลังใจมากขึ้น และทำให้เขามีพลังที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไป นั่นคือพลังของผู้เยียวยาทางด้านจิตใจ สอง พีระมิดบนเนินอาทิตย์ สัญลักษณ์สามเหลี่ยม หรือพีระมิดที่อยู่บนเนินอาทิตย์ เป็นสัญลักษณ์พิเศษค่ะ ที่จะคอยปกป้องคุ้มครอง ผู้ที่มีสัญลักษณ์พีระมิดบนเนินอาทิตย์นะคะ ก็คือผู้ที่ถูกเลือก คุณจะต้องเป็นคนที่ให้อภัย จิตใจของคุณจะต้องมีเมตตาค่ะ และถ้าคุณทำได้ คุณจะเป็นคนที่มีพลังในตัวเองมากๆค่ะ สัญลักษณ์พีระมิดบนเนินอาทิตย์ อาทิตย์ก็เปรียบเสมือนผู้ที่ทรงพลัง อำนาจ และการช่วยเหลือ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณรู้จักการให้อภัยผู้อื่น จะทำให้คุณนั้นโชคดี และทำให้คนอื่นยอมรับคุณมากขึ้นค่ะ และจากนั้นดวงชะตาของคุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆ จากจักรวาลเข้ามาในดวงชะตาของคุณค่ะ นั่นก็คือความนิยมชมชอบ ความมั่งคั่งร่ำรวย และเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง ดังนั้นใครที่มีสัญลักษณ์พีระมิดบนเนินอาทิตย์ คุณคือผู้ที่ถูกเลือกค่ะ ว่าคุณนั้นจะต้องทำคุณงามความดี และให้อภัย จากนั้นชีวิตของคุณจะถูกปลดปล่อยจากบ่วงเวรบ่วงกรรม พบแต่สิ่งที่ดีๆ โชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย และชื่อเสียงค่ะ สาม ในนิ้วโป้ง ไม่ว่าจะนิ้วโป้งข้างซ้ายหรือข้างขวา ถ้าหากว่ามีสัญลักษณ์นกฟีนิกซ์หรือสัญลักษณ์ดวงตาสวรรค์ สัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์พิเศษค่ะ ไม่ใช่ว่าในมือใครก็จะมีได้ สัญลักษณ์นี้เปรียบเหมือนกับพรสวรรค์ที่เบื้องบนได้ส่งมาให้เรานะคะ ใครที่มีสัญลักษณ์ดวงตาสวรรค์ หรือสัญลักษณ์ดวงตานกฟีนิกซ์ จะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด คุณจะเป็นคนที่รักการเรียนรู้ ชอบที่จะศึกษาหาความรู้ ให้ตัวเองได้รู้เยอะ รู้มาก และเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีค่ะ นอกจากนี้จะเป็นคนที่โชคดี มักจะพบทางออกเวลาที่เจอปัญหา เพราะว่าคุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้ คุณชอบใฝ่รู้ใฝ่เรียน ทำให้ตัวเองนั้นมีทรัพยากรในหัวสมองนั้นมากมายค่ะ เวลาเจอปัญหาคุณจึงมักจะได้ใช้เอาความรู้ที่มีอยู่ เอามาแก้ปัญหาพบทางออกได้เสมอค่ะ จึงเป็นสัญลักษณ์ของคนเฉลียวฉลาด และคนที่โชคดีค่ะ สี่ ดวงดาวบนเนินอัจฉริยะ สำหรับดวงดาวที่อยู่บนเนินอัจฉริยะ หมายถึงความเก่งความเฉลียวฉลาด และสัญลักษณ์ที่อยู่บนเนินนี้ หากเป็นสัญลักษณ์รูปดวงดาว บ่งบอกว่าคุณคือคนที่โชคดีค่ะ คุณจะเป็นผู้ที่มีอำนาจในตัวเอง อำนาจที่เกิดมาจากความเฉลียวฉลาด และการที่เป็นผู้ที่โชคดี ประสบความสำเร็จในการงาน การทำธุรกิจ หรือกิจการใดก็ตาม เพราะคนที่เฉลียวฉลาด มักจะพบสิ่งดีๆ หรือทางออก หรือมองเห็นทางรอดได้เสมอค่ะ คุณจึงเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวย สัญลักษณ์ดวงดาวบนเนินอัจฉริยะ คือสัญลักษณ์แห่งอำนาจและเงินตรา ห้า Mystic Cross เป็นสัญลักษณ์อีกสัญลักษณ์หนึ่งที่สำคัญมากค่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือค่ะ จะต้องอยู่บริเวณระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจ เป็นการเชื่อมระหว่างสมองกับจิตใจค่ะ ผู้ที่มีสัญลักษณ์ Mystic Cross หรือกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีจิตใจที่เข้าถึงในจิตวิญญาณ มี Sixth Sense สัมผัสที่หก สนใจในเรื่องของจิตวิญญาณ การทำสมาธิ คนที่จะเข้าใจถึงคนอื่น และสามารถที่จะชี้แนะ ชี้นำ ทางสว่างให้กับผู้อื่นได้ เป็นสัญลักษณ์ที่จะทำให้คุณนั้นเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณได้ หรือเป็นคุณครู คุณหมอ นักพยากรณ์ เป็นหมอดู หรือว่าเป็นพระที่จะเทศนาชี้ทางสว่างให้กับมหาชนได้ค่ะ นอกจากนี้สัญลักษณ์นี้ยังเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณนั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายหรืออุบัติเหตุได้ เพราะว่าคุณมีพระเกศคุ้มครอง เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะพระเกศ คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งอันตราย หรือการสูญเสีย หรือสิ่งที่เป็นโชคร้ายทั้งปวงได้ค่ะ แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณได้สั่งสมบุญบารมี สร้างความดีไว้มากน้อยแค่ไหน ถ้ายิ่งคุณเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน สร้างบารมีอยู่เรื่อยๆนะคะ คุณก็จะยิ่งไปเสริมอำนาจให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพระเกศที่ปกป้องคุ้มครองตัวคุณ ให้มีพลังอำนาจในการคุ้มครอง ปกป้องคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ